สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือครับผมสวัสดีครับอัปเดตพิณเสร็จใหม่ๆนะครับผมอ่า มาดูรูปแบบส่งสินค้าขายดีนะครับไม้ลักที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ อ่าเตรียมจัดส่งนะครับอ่ามีรูปแบบไหนบ้างดูนะครับ ครับผม โป่งไฟฟ้าครับว้าวสวยมากครับหัวพญานาคถอดหัวได้นะครับอ่า อ่าแจ่มเลยครับนี่ สีไม้แดงนะครับผมสีไม่ย้อมนะครับผมเป็นสีเนื้อไม้เลยนะครับ นะครับนี่หยดน้ำปลายแหลมนะครับนี่หรือหยดน้ำก้นงอนะครับนี่ครับ นี่ครับไม้ท่อนเดียวนะครับนี่ไม่มีต่อนะครับ นี่ สวยมาก เสร็จนะครับรูปแบบแรกนะครับผม ไหนรูปทรงนะครับเราบัณฑิตธรรมดาก็ได้ อ่าเสียบตู้ไฟก็ดีนะครับ นี่ว้าวจะน้ำปลายแหลมนะครับนี่ก็เตรียมจะส่งนะครับ นี่ โป่งไฟฟ้า หยดน้ำ ปลายแหลม นะครับผมบรรยากาศทุ่งนานะครับโอ้โหนะครับ ตัวแรกครับผม มาดูตัวที่สองครับผมอ่าใบโพหรือว่าก้นเป็ดนะครับนี่ชอบแบบนี้ก็ จัดเลยครับนี่ของพญานาคถอนหัวได้เหมือนกันครับลูกเล่นเหมือนกันนะครับท่อนเดียวสวยๆนะครับ นี่ครับ ลงสีและแจ่มนะครับผม โป่งไฟฟ้า ทรงใบโพ นะครับ อ่าหรือว่าก้นเป็ดก็เลือกได้ครับผมนี่ จิ้วมาทันเดียวนะครับโป่ง เดี๋ยวตัวสามครับผมตัวนี้หยดน้ำกลมนะครับนี่หยดน้ำกลมคล้ายๆพิณเหมือนโบราณนะครับผมหยดน้ำกลมนะครับอ่า กดกลมนะครับดี สวยทุกตัวครับผมสวยทุกตัว หอพญานาคถอดหัวได้นะครับไม้ท่อนเดียวนะครับหยดน้ำกลมที่ชอบเป็นย้อนกลมก็จัดแล้วครับ อ่า คล้ายๆทรงโบราณหน่อยนี่อีกช่วงนึง น้ำกลมโป่งไฟฟ้า สวยๆเสร็จใหม่ๆมารีวิวให้ดูครับผมบรรยากาศ นี่ครับผม สินค้าพร้อมส่งตลอดนะครับ น่าสนใจโดยตรงเลยครับผม ครับผมจะน้ำกลม ครับเหลืออีกทรงหนึ่งครับผมทรงที่สาสี่ครับผม ทรงกีตาร์แหลมครับผมจุดน้ำแหลมๆงอนๆนะครับแต่มีงอนตรงนี้ครับผมเป็นกีตาร์นะครับผม กีตาร์แหลมนะครับผม นี่ ว้าว ไว้หัดไว้ดิดไว้โชว์เลยครับผมอ่าออกงานได้เลยครับผมอ่าเสียบตู้ลำโพงนี่แจ๋ว อ่า หลายแบบและรุ่นลูกค้าชอบแบบไหนจัดเลยครับผม อ่าเบอร์โทรนะครับผมผมใต้ลิงก์ใต้คลิปเลยครับผมจัด เราตรงแล้วครับผมพร้อมจะส่งนะครับผม อ่าพิณสวยๆพิณบ้านท่าเรือนะครับไม้ลัก ไม้น้ำเกี้ยงนะครับผม สวย นะครับผมนี่หลายแบบและรุ่นและทรงโทรมาสอบถามได้ครับผม ครับผมรูปแบบที่ห้าครับผมบรรยากาศสดๆนะครับอ่ารีวิวพิณเสร็จใหม่ๆนะครับ อ่าลูกค้าต้องการรูปทรงกีตาร์นะครับผมทรงกีตาร์นี่ สวยๆนะครับ ก็จัดเลยครับผม ทรงที่ห้าครับทรงกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับนี่ ว้าว ไม้ท่อนเดียวเหมือนกัน รีวิวนะครับผมนี่หลายแบบหลายรุ่นนะครับ นี่ สวยๆนะครับผม ห้ารูปแบบห้าห้า ห้าทรงนะครับ อ่าเล่นเหมือนกันโปร่งไฟฟ้าเล่นได้สองระบบอ่าก็คือว่าเล่นธรรมดาก็ได้เสียบไฟก็ดี นะครับผม ห้าทรงนะครับชอบไปไหน จัดเลยครับผมพิณบ้านท่าเรือครับผมมีพร้อมส่ง อ่าโทรมาสอบถามได้ครับผมรูปแบบ อุปกรณ์แถมครบอ่าคู่มือสายพายสายแจ็คกระเป๋า นะครับผม จะส่งให้ นะครับผม